เสียงนาฬิกาปลุกจากมือถือดังขึ้น เราเอื้อมมือไปปิดก่อนจะนอนต่อ อีกสักพักเสียงจากมือถือก็ดังขึ้นอีก เราเอื้อมมือไปปิด รู้ว่าต้องลุกแล้ว แต่ยังไม่อยากลุกขึ้น พอนึกถึงสิ่งที่ต้องทำในเช้าวันจันทร์ ก็ไม่มีกะจิตกะใจ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือเรื่องงาน แม้จะนอนนิ่งๆอยู่บนเตียง แต่ภายในใจก็เกิดสงครามแร็กนาร็อกขึ้น ว่าจะลุกดีหรือไม่ลุกดี สุดท้ายก็ไปโรงเรียนสายและทำงานก็สายด้วย เราลุกจากเตียงด้วยความไม่เต็มใจ ใจจริงอยากนอนต่อมากๆ แต่รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ในโลก ซึ่งความเป็นจริงสิ่งที่ต้องทำมักสวนทางกับสิ่งที่อยากทำเสมอ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นและเป็นแบบนี้ ความมีวินัยในสิ่งเล็กๆที่ต้องทำทุกวัน ซึ่งก่อให้เกิดผลลัพธ์แน่นอน ถ้าเราทำมากพอ ผลลัพธ์เกิดขึ้นกับทุกคนที่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและมากพอ แต่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชอบคิดและทำสวนทางกับหลักความเป็นจริงนี้ ทำให้ไม่เกิดผลลัพธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้คุณอยากมีผลลัพธ์ คุณก็เพียงลงมือทำสิ่งที่ให้ผลลัพธ์ให้สำเร็จก่อน คุณค่อยทำตามความรู้สึกของคุณ แน่นอนใหม่ๆ มันต้องฝืนในการลงมือทำ แต่เมื่อเกิดผลลัพธ์แล้ว แน่นอนคุณสามารถทำอะไรตามใจของคุณเองได้